อู้อู้ยก
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหกร้อยห้าสิบเลยเหรอ
จะมาดักปล้นคนที่ออกจากบ้านใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมโผล่ตัวไปเว้ยแบบผมซุ่มไงผมโผล่ตัวออกไปว่าผมมาเฝ้าเฝ้าไอ้ดิกงัดนะแม่งรีบขับหนีเลยแล้วทีเนี้ยพวกผมก็ตามตามไล่เออแล้วทีเนี้ยพอบัมเสร็จปุ๊บแม่งถอดหน้ากากเลยแล้วแม่งบอกอะไรครับแล้วผมปล้นคุณยัง
เออ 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 อ่า อ่า เออ เขาปล่อยเช่าหมดแล้วเฮ้ยแล้วรถที่เราไปปล่อยเช่าเนี่ยยังไงเนี่ย เฮ้ยคันแดงนี่รถเราปะนี่คันแดงเนี่ย ใช่ปะ
ใช่พี่ใช่
อ่าไอ้ดีมาดิ มาขึ้นมา ล่าโจรดิ
เป็นไม่พี่ไอ้ไอ้โจรมันเคยฟูเรียขาเว้ย
ฮัลโหลล่าโจรดิ
พี่โอแล้วผมมีปืนช่วยพี่ยิงด้วยนะ
เฮ้ยมันมันมันคัดยังไงวะคันนี้
เดี๋ยวมันคาดหรอ โอ้พี่โอพี่ทำแบบไปคล้ายมันเป็นเรื่องยากอีกอะ โอ้
โอ้โห
กว่าจะติด
ไอ้เฮีย double clutch สามร้อยกว่าเลยเหรอน้อง
รออะไรอะ
เกินไป อุ้ยรถเอ้ยรถหนึบจังอะ โอ้โหเลี้ยวดีจังอะ
แล้วมันเนี่ยพี่โอ้โห
เอ้ยมันเอ้ยมันหนึบเกินเฮีย
เลือด
เฮ้ย
เนาะเทลิสโมสามเนาะ ดูดิดูมันเลี้ยวดิ
เฮ้ย มันเลี้ยวเป็นเลี้ยวเลยว่ะไอ้สัส
มันเลี้ยวดีเกินไปเว้ย
เอาก็เอาก็ดีแล้วป่ะ
มันก็ดีแหละแต่มันเลี้ยวดีเกินไปแบบเลี้ยวกึกเลี้ยวกลับมัน
ตายได้ป่ะตายได้ป่ะ
ใส่ได้
โอ้โห
อู้ เอ้า
อะไรน้องมันออกได้มันออกได้จูดี้มึงดูรถโดดอย่างอะไรไอ้สัส
เอ
เขาออกได้เกียร์สี่ว่ะ อุ้ยรถดีจังอ่ะดีเกินมันถามว่ามันดีเกินไปมันก็ชิลอยู่นะ
สวยพี่ยก
อ่ะอ่ะสวยเฮียนะมึง ระวังมันเหลี่ยมยิงผิด
พี่เธอสวย
ยิงผิดอะไรวะ รถพี่ต๊อดเปิดได้ไงอ๋อรถอันนี้รถต๊อดเหรอ
เธอสว
มึงจะลงทำไมโอ้ยพระเจ้า
ย แล้วผมลงไม่ได้เหรอนี่
ไม่มันลงแล้วมันก็ต้องไอ้นี่ใหม่ไงขึ้นมา
ต้องอะไรใหม่ ต้องอะไรใหม่
ไม่กลัวมันได้ซ่อมใหม่แค่นั้นเอง
ไม่มีหรอกมันไม่ได้ซ่อมใหม่หรอก
<laughs> เฮ้ยมันไม่ติดวะ โอ้ขวดมันไม่ติดให้วะไอ้สัตว์
โอพียกให้ผมให้ผมทำไหมมันง่ายมากเลยนะ ทำรถคัสเนี่ย
<laughs> มันไม่ติดว่ะ มันไม่เหมือนคันอื่นอ่ะ
อ่ะพี่ลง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  อ่ะพี่ดูนะเดี๋ยวมันคัดอะ
ทำไมไม่ติดวะ ตีวันวันวันที่ยี่สิบสามครับวันที่ยี่สิบสามเอาเด็กไป
ไม่จำเป็นต้องอะไรหรอกขับออกไปนิดนึงก็ได้
มึงยังเกียร์สี่อยู่เลย <laughs> โอ้ยเอ้ยทำไมเกียร์เจ็ดมันได้น้อยจังอะ ฮะน้อง
รถรถมันหนีบเกินหนึบเกินว่ะ
โอ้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  เอามันก็ดีแล้ว มาขึ้นมา
ผมจะขึ้นบวกสี่ภายในวันพรุ่งนี้นะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่ใช่ผมเตรียมของตีบวกสี่ไว้ร้อยชุดอะ
แล้วแบบไปซื้อเรทเท่าไหร่มา
ออฟซิเดนเหลือห้าพันไงพี่
<laughs> อะไรนะ
ออฟซิเดนห้าพันไงพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่
รถมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไอ้นี่นะแบบหมายถึงว่ามันไม่พลิกแบบว่าเหมือนจะพลิกนะแต่ว่าก็กลับมาเป็นทรงเดิมเข้าใจอารมณ์ปะ
ใช่ฮะไอ้เหี้ยเราโซโคตรสวยอะคือพี่ยกต้องมีนะ
ไอสัตว์หวยทีตอนนั้นบอกบอกกูต้องมีรถรถสามร้อยไอ้นี่ไอ้เหี้ยแล้วทีนี้จะให้กูมามีคันนี้อีก
<laughs> อ่ะแล้วพี่มีรถอันนั้นยังไอ้ไอ้รถสามไอ้สามหมื่นนั่นอะ
มีแล้ว ทำไมมันบูทแล้วมันมันไม่ค่อยแรงเลยวะ มันต้องบูทหลายมันต้องบูทหลายเนินเนาะ โอ้มันเลี้ยวเป็นเลี้ยวเลยอ่ะ โอ้มันไม่ติดวะ
อู้อู้อู้ยก
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหกร้อยห้าสิบเลยเหรอ
โอ้ย
บางทีมันหนึบเกินจนแบบเฮ้ยคนดูรถแรงรถแรงจังอ่ะ
แล้วรถแม่งอย่างสวยไอ้เหี้ย
กูว่านะเหิน
โอ้ ถ้าเป็นอุ้มนะกูว่าโดนละ
<laughs>
โอ้
เฮ้ยหกร้อยกว่าเลยเหรอไอ้เหี้ยอันนี้ขนาดแบบผมบูทไม่ได้ทุกเนินนะนี่ไอ้เหี้ยแม่งอย่างแรงเลยนี่ขับเฉยๆนี่ก็ก็แรงอยู่นะ ไหลปลายไหมคันเนี้ยดิถ้าไม่บูทเนี่ย
ไม่ไม่รู้เลยว่ะพี่
อืม ผมรถมันหนึบเกินเว้ย ว่าขับในเมืองได้เลยเนี่ยถ้าไม่มีคนโง่เนี่ย ใช่ไหม
ถ้าไม่มีคนโง่คือ
ถ้าไม่มีคนขับโง่อะยังไงก็ในเมืองไหวร้อยว่าไหม
อ่ะมันรถคันอื่นมันก็ไหวแหละพี่คันนี้มันก็ไหวร้อยอยู่แล้วเผลอๆเอารถคนขับคนขับโง่มาขับผมว่าก็อันนี้ว่ะ
ฮะ ชน ไม่ได้แล้วแต่แต่รถถึกนะ เห็นว่าชนไปกี่ทีก็ไม่ไม่ไม่นี่เลย
เออเออโคตรถึกเลยอะ รถไปกระต่อยเดียว
ว่าเราไปลองไปลองเซิงตำรวจดีกว่าจบแคปดีกว่าไป
แล้วดูบังแล้วดูอาร์อาร์ดิที่ชื่อเขาชื่อบางรอนอ่ะ
บางรอน
เขาเปิดแพ็คเดียวได้เลยบางรอนบางรอนเออ
คันเนี้ยนะ ไอตอนมันเปิดไปตั้งเยอะไม่ใช่เหรอสามสี่หมื่นเลยนี่
รออะไรอะเขาเปิดแพ็คเดียวแบบได้ได้รถเลยเฮียเวอร์จัด ไปไหนนี่
โจแคปไง ออปโป้อยู่ไหนออปโป้ โป้โป้อยู่ไหนอยู่ไหน
อ่า ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ไหนอะ
อยู่ในใจเสมอ ออปโป้เดี๋ยวนี้ขายเลยเท่าไหร่อยู่อะ
ไอ ไม่ได้ขายแล้ว
มันขายนะพี่มันขาย
<laughs> ใช่เหรอเอาดีจริงป่ะ
จริงจริง
<laughs> พี่ต๊อขับคันนี้ใช่เหรออ้าวต๊อขับคันนี้เหรอ ฝึกไว้นะจะได้เก่งหลายด้านเอ้ยผมฝึกอยู่แล้ว
ขายกิฟต์ฟอนไซด์อุ้ยซื้อกิฟต์มาดีว่าตีเฟส
ไอ้เรื่องรถอะผมขับได้เว้ยแต่แบบกูชอบรถไฟฟ้าว่ะ ผมไม่ค่อยชอบรถคันนี้รถไฟฟ้ามันขี่มันขี่บนเขาขี่ชิลนะวันที่ผมเล่นรี่ผมก็ขี่รถไฟฟ้าชิลไม่เจอตำรวจไม่อะไรเลยนะ
พี่ยกนึกถึงเดวันที่เราเข้ามาวะ
ชิวๆ ว่าไง เข้ามาไหน
เข้ามาใน
เข้ามาแรกๆต้องมานั่งอดหลับอดนอนเล่นโป๊กเกอร์หาเงินอะนะ
ผมอยากแบบอันเนี้ย นั่งเล่นนั่งเล่นโป๊กเกอร์แล้วก็
อยากอะไร
เอ็ม จี อ่ะ
เอ็ม ดี พ่อมึงไงไอ้สัส เฮ้ยไอ้นี่เสียเขาสนับสนุนมาหนึ่งพันนะเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวหาวันเล่นโป๊กเกอร์กันได้ปะเอาปะ
โอซีเหรอพี่
ใช่โป๊กเกอร์เดี๋ยวลงทัวร์นาเมนต์เลย
เอาเดียวเดียวเดียว
เออรอก่อนรอก่อนวันนี้มันมีแข่งไงน่าจะต้องพรุ่งนี้ดูละ เล่นชิวๆไป
พี่ไฮโลทำอะไรพี่ไฮโล
เออไม่ไม่พี่กำลังจบแคปอยู่ออปโป้ออปโป้เล่นเล่นเล่นทัวร์ไหมเล่นทัวร์ไหมพรุ่งนี้พี่มีงบอยู่เสียเขาให้งบมา
เอาดี
เออเอางบสิบดอลยี่สิบดอลเลยเล่นได้ปะ
เล่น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 
เอาปะ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่หิวเลยนะแล้วถ้าได้อะดีลองถามดิถ้าได้เป็นไงแบ่งครับ
ถ้าได้ไอ้โป้หัวมันหมอนะหัวมันหมอนะ
ได้แบ่ง ไทยคานไงพี่ไทยคานผมไม่น่าขับครับไทยคานเดี๋ยวผมไปนี่ครับ ไทยคานมันมีน้องจองหมดแล้วเดี๋ยวผมไปขับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวดูก่อนถ้ารถประมูลว่างผมขับรถประมูลถ้าไม่ว่างผมก็ไปเช่าไอ้โกเอา
ไม่ว่านะไอ้โป้หัวมันหมอนะ
ผมโทรหาไอ้โกแล้วแต่ไอ้โกไม่รับสายไม่รู้มันเมินกูป่ะไม่รู้เนี่ย อืม
ความรักของยกหายไปตอนไหนเธอคงลืมไปแล้วใช่ไหมหรือว่าเธอไม่เคยรู้สึก
คิดซะว่าสงสา ร อะไรนะ หืม ทำไมไม่เจอตำรวจเลยวะโอ้งงว่ะยกงง
ได้แคปเอเว้ย
เออได้แคปเอเหมือนกันพี่ส่งมาแล้วเก้าวัน
แลกปะแลกปะแลกปะ
แลกไหมไม่แลกแลกอะไรนะ
แต่เขาเลิกส่งแคปแล้วนี่พี่วันเนี้ย
พรุ่งนี้เช่าพี่ไฮโลอยากเล่นจัดเลย
ฮะ ใช่ใช่เล่นพรุ่งนี้เล่นพรุ่งนี้
อุ้ยสวยสวยสวย
โอ้
อะไรเหินใหม่
โอ้ยขึ้นบนมันอะ ลายเหรอ
เออลาย
แต่แม่งล้อ
ลายลายยกสุดเหรอ
ใหม่
ล้อหลอกจริงครับพี่ยกพี่เมื่อกี้
ใครนะเราหลอกกันนะ
คิดถึงคิดถึงอากิระจัดเลยว่ะ
มันล้อหลอกคือมันใส่หน้ากากมาใช่ไหมพี่
อ่า
จะมาดักปล้นคนที่ออกจากบ้านใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมโผล่ตัวออกไปเว้ยแบบผมซุ่มไงผมโผล่ตัวออกไปว่าผมมาเฝ้าเฝ้าไอ้ดิกงัดนะแม่งรีบขับหนีเลยแล้วทีเนี้ยพวกผมก็ตามตามไล่เออแล้วทีเนี้ยพอบัมเสร็จปุ๊บแม่งถอดหน้ากากเลยแล้วแม่งบอกอะไรครับแล้วผมปล้นคุณยัง
เออแล้ว อ่า เออ อ่า อ่า เออ
ผมมาขับรถเล่นอะไรเงี้ยแบบโอ้โห
เออ เออก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาลงมาแล้วเราเห็นเขาเป็นหน้ากากนะเราตามได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาแค่ขี่มาแล้วเราไม่ทำอะไรเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งไปอันนี้เขาปล่อยเขาเลยไม่เป็นไร
ไม่แต่มันมันมันไม่เบรกกับพี่ฮอกอย่างนั้นอะ
มัน อันนี้เราก็พูดพูดยากกว่าเขาไม่ได้ปล้นเราอ่ะอ่ะถูกไหม
ใช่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 
แต่แต่มันมารอดักปล้นนี่มันอยู่มันอยู่ตรงงานนะมันก็
อืม
แต่
ไม่
เดินไป
แต่แต่ถ้า
แต่ตอนแรก
โจรดิ
สมมติ
แต่
มันมาเล่น
ว่าเขา
เขาไม่ได้ปล้นไงเขาไม่ได้ปล้นไง
มันที่มันจะมาเล่นเจตนามันคือจะมาเล่น story โจรนะ
แต่ถ้ากรณีเขาแจ้งว่าเราบัมมั่วเออผมมีคลิปผมมีคลิปว่าเขาขับมา
เออใช่อืมอืม
ไม่แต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 ่ถ้าเกิดสมมติลองลองนึกภาพไปตำรวจตำรวจมันจับเลยนะมันโนสนนะมัน
เช็คบ้านเลยนะอะไรเงี้ย
ไม่แต่
มันแจ้งเราด้วยเห
ถ้าเกิด
ว่าแต่
รอมันแจ้งเราเหรอ
ไม่
ไม่
เออ
ไม่แจ้งเอาฟังก่อนก็นั่นแหละพูดถึงถ้าสมมติไงแต่ทีเนี้ยมันเขายังไม่ลงมาเราก็ไม่ได้
ไม่ถ้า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 สมมติ
ไม่
ใส่ความเขาไง
ไม่ผมมีไม่แต่ผมมีรูปที่เขาอย่างนั้นนะมันเจตนาอย่างนั้นอยู่แล้วพี่
ใช่ใช่
เออมันอยู่จุดงานนำด้วยมันจะบ้าเปล่า
เจตนามางานมางั้นอยู่แล้ว
ควยอย่างเฮี้ยเลยเจตนามาเล่นโลโจรทำตัวสันดานอย่างเฮี้ยเลย
เฮ้ยจูดี้ <laughs> มันเป็นไรอะ
เออใจเย็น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 
ไอ้เฮี้ยคีริวอะ
ช่างมันช่างมัน
เฮ้ยมันเป็นไร
จูดี้เหรอ
เฮ้ยเอ็มม่า
เอมม่าเหรอครับ
จูดี
อุ้ย
้
ว่าไงครับ
อุ้ยไอ้ดิ
ร้อนอะไรมา
ไอ้ดิครับอย่างนี้ต้องไปนะดิมาจึกหนึ่ง
ไปไหนครับ
ไปริมเอาเอ็มมายังไงเนี่ยมาย้อนมันวานให้จูดี้หน่อยเร็วเอานี้เดี๋ยวเอาต้องการน้องออนิวไหมทางนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ หนูกับดี้คุยกันแล้วย้อนกันแล้ว
เอา เอาไปย้อนให้พี่ดูหน่อยได้ไหมล่ะไหนๆพี่ยกเข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่ได้
อ่ะดี้ดี้ จัดให้จัดให้ทีได้ไหมทางนั้นอ่ะ
อะไรพี่
จำที่เดิมเราได้ไหมทางนั้นอ่ะ
อยู่ตอนตอนตอนนี้ไม่ตอนนี้อยู่ไหนเหรอครับ
อุ้ย
ตอนตอนนี้อยู่ไหนเหรอครับ
อุ้ย
พี่ฮอกไปไหนพี่ฮอก
อะไรนะ
ตอนนี้อยู่ไหนเหรอครับ
อยู่ที่เดิม
เชียงใหม่เหรอครับ
โอ๊ย
โอ้ย
มีด้วยเหรอครับ
เสียงอะไรวะเสียงปกติไง
มีด้วยเหรอครับอันนี้
มีอะไรครับ
มีมีเชียงใหม่ด้วยเหรอ
เออมันมีอยู่แล้วนะหนูเต็มที่เลยไม่ต้องห่วงเอางี้เอางี้เราไปสันเขื่อนที่เดิมไหม
อ๋อ
<laughs>
ไม่ไม่เอา
อ่ะไปเดี๋ยวพี่พาไปทางนั้นขออนุญาตแทงไปเลยนะ
ไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ
พี่โอแก
ก็ไปหน่อยสันเขื่อนน่ะ
พี่พี่เอาพี่ก็เสนอสักเขาเลย
อืม กูเสนอไปละ
เขาเอาปะ
ไม่เอาไม่เอาดูเยอะ อ่ะเอาไงเอม่าวันนี้ โอ้ ไปไอ้สัตว์
เอาไหมครับสักไปครับ
ดีดี ดีปกป้องหน่อย
ไปสักกับจันยกไหม
เอา เออ
ไอ้บ้า
แป๊บนึงเข้ามาเข้ามาแป๊บนะแป๊บแป๊บนะเดี๋ยวผมขึ้นรถรอแป๊บนึงนะเข้ามาเหมือน
ไปไหม เออ ไปไหมเอมม่าไปไหมเนี่ยฮัลโหล
ไปเลยครับไปเลย
โอ้ โอ้ยเอมม่ารู้มากไอ้สัตว์ สวัสดีครับ เอมม่าครับเอมม่ากลับมาแล้วนะคนดูกลับมาเล่นแล้วมั้ง กลับมาเจอตอสแล้วตอสล็อกเลย
พี่ชายพี่พี่ชาย
ว่าไงครับน้องเลิฟ
อืม
ว่าว่าไง
เราเพิ่งรู้ไม่รู้จักคนนู้นมาพี่
ฮะอ๋อพี่หมีทำไมอ่ะ เฮ้ยอ่ะ
เขาเป็น เขาเป็นใครอะพี่
เขาเขาเป็นเขาเป็นพี่ของพี่เนี่ยฮะ ไม่ใช่ รถหาย สวัสดีครับ เฮ้ยไอ้นี่เล่นของปะเนี่ย ไอ้นี่ ไปแล้วน้องเจอกัน
โอเคพี่
เฮ้ย มึงเล่นของปะเนี่ยไอ้สัส มึงเล่นของปะเนี่ยไอสัตว์ไอ้ดี้ ไอ้ดี้เล่นของปะเนี่ย มีคนพาวบ้ามีใครจะพาวรถอ่ะพาวรถรถก็ต้องหายดิรถยังอยู่นี่อยู่เลย ไม่ได้พาวเออนายกแกล้งเหรอ <laughs> สายยกนรกสันขวาน ฮัลโหลมาไม้ มาไม้ โอ้ยโทษครับ มาไม้ เอา ดีอยู่ปะเนี่ย ดี ดีน้องเลิฟ